มันบ่เข้าใจ
ต้องได้ ได้ห้อยพี่ มึง
ก็ได้เข้าใจอยู่
มึงหางาน มึงอย่าหางานมึง มาเลยเข้าไปเลย เดี๋ยว จะรวมร่างแล้ว
ช็อตเด็ดแน่นอนนะคะ ขอซับนะพ่อปู่นะ สาธุสาธุ
สมชาย
ขณะนี้ปู่ฤาษีกำลัง ให้ลูกหลานนั่งทั้งใดปู่ ถือทางบ่นี่ครับ ลูกหลานนั่งอยู่นี่ บ่ตันทางปู่แม่นบ่ครับ
ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ขอโชคลาภปู่นี่ล่ะ ไปพี่น้อง
มาเลยเลยขอมา ขอมาสักหน่อยเรียบร้อย
ยาสูบ
ขอยาสูบหมดยาสูบมันได้หมดหมด ปู่อยากสูบยา ขอยาสูบปู่
พ่อปู่ใจเย็นเด้อขออะไรลูกหลานก็จะให้อยู่
หน้าไปกับไฟไปกับมันนี่กับไฟไปนะ
โอ้ปู่อยากสูบยา
เอาเพิ่นถามด้วยออกมาเพิ่นนั่นน่ะ
พ่อปู่หมากน้ำบ่จ้ะ บ่บ่
เอาแต่ยา
ต่อสองมวน
สอง
สี่ลูก เอาพ่อปู่ โอ้อยากให้ลูกมานั่งอยู่นำ
สี่ปูคือสี่แล้ว
พ่อแม่ตุลา กูเสี่ยวข่อยกับเจ้าเลย
มามา มาอัด
ปูสีเอิ่นนะคะหันมาอยู่ใกล้ๆปูมาอยู่น้ำปูเนาะค่ะ
เข้าใหม่ข้างในด้วยนะ ในรับนั่ง
มาทุกที่เนาะ
ครับผม
โอ้
ลูกปูเนาะ
รักษา พอเฮาให้ดีนะ
ครับ
ช่วยเหลือเขา
จำเป็นครับจำมาก
ปูคะ
เชิญปู่ฤาษีเตรียมตัวประทับร่างได้ด้วยอำนาจของเรา เชิญ
สูบยาสองม้วน
เบิ่งดอกบ่ทันว่าเลขดอก
สูบยาอยู่
ปูว่าบ่ทันได้ว่าเลขนะคะ
ค่ะ
เพิ่นให้เป็น
โอ้ปูให้เป็นโตรอด
เพิ่นเขียนให้
โดนในสูบกวบยาไงเนี่ย
ตัวใหญ่ไง
มาแล้วถึงมันได้ไหม
มันเนี่ยต้นได้ไหม
มาดูแนวต้มน้ำ
ฟองเสียก็ได้
น้ำหมาปูนะมั้ง
น่าเกลียดเอาลงเลยเนาะ
ลูกหลานแบบปึกจังซี่ล่ะพ่อปู่
เข้าใจอยู่
เราได้เยอะเอา
จ้ะ ที่ตะลูกหลานปู่อยู่นี่ล่ะปึก
ห้าหกแสน ก็จะขึ้นมาอยู่
จ้ะ
แต่มันค่าอะไร
วิด
ไม่ใช่ค่าฟ้อม
อ๋อ
เออไม่รู้นะ
โอ้ปูเกิดคนละสื่อกับ
เนาะแม่นอยู่ภาษา
หา
ภาษามนุษย์ก็เอิ้นโควิด
หาก้อมติ
ห่างก่อน
ปูเอิ้นภาษาโบราณคือหากอม
หาก้อมโอ้
<laughs>
โรคโควิดเดี๋ยวนี้ปูว่าหาก้อมเนาะ
เป็นว่าหากอม
แต่ก่อนเคยกินไก่กินกากินเป็ดกินหมูกินวัวควาย
จ้ะ
เดี๋ยวนี้มันไม่กิน
กินคน
มันกินคน
โอ้หาก้อมนี่
โควิดเดี๋ยวนี้เนาะ
ปิดซะก่อนพ่อปูโทรศัพท์
นั่นล่ะมันไม่ใช่ว่าอย่างอื่น
จ้ะ
มันบ่เข้าหาแต่ผู้ถือศีลหาแต่ซุ่ม
ถ้าศีลห้าครบทุกตัวเลยเชิญไม่มีอะไร
จ้ะ
ปู่จะบอกตามตรงเลย
จ้ะ
เดี๋ยวปู่จะสะกดจิตปู่นะ
จ้ะ
จะเอาโชคให้
จ้ะสาธุ
ลูกหลาน
สาธุขอน้อมรับจากพ่อปู่เขา
สาธุ
มาอะไร
มาขอทรัพย์น้ำพ่อปู่จ้า
ให้ทำไมแมว
เอาอยู่พ่อปู่
นี่น้อยๆเนาะ
ค่ะวันนี้เอาเต็มเต็ม
ขอขอตรงๆเลยจากอีพ่อปู่เฒ่านะ
กระตรงอยู่
วันนี้ลูกหลานมันโมเขาเด้พ่อปู่เฒ่า
พ่อจะซ้ำอีกครั้งก่อน
จ้า
จ้าพ่อปู่
พ่อให้หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์
จ้า
จ้าแม่นค่ะ
ทำไมไม่เอาศูนย์ไม่มีค่าอยู่แล้ว
นี่แหละพ่อปู่เฒ่าลูกหลานทุกข์
ก็รู้ไหมรู้ไหม
ลูกรู้แต่ลูกไม่ทำไม่ซื้อ
จ้า
ก็จงอำนวยนะ ขออะไร
ขอเลขล่างที่แล้วพ่อปู่
ขอทรัพย์
เลขทำไมเลขเอาที่ไหนก็ได้
ลูกขอทรัพย์จากอี
ขอโซ่
หลายครั้งหลายหน
หลายครั้ง
หลายครั้งหลายหน
งวดนี้ขอขอทรัพย์จากพ่อปู่เฒ่า
เบอร์อีกเนาะ
ค่ะ
จ้า
อย่าเบอร์นะข้างหน้า
ค่ะค่ะ
ข้างหน้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะปู่
ข้างนี้ก็เอาให้ได้
จ้า
จะให้เหมือนเก่านะรู้ไหมจะให้เหมือนเก่า
ได้ค่ะปู่
จะไม่เคยให้สามตัวไม่ให้สองตัวก็ไม่ให้
เป็นให้สี่ตัว
อืมให้สี่ตัว
เลขปูนี่มันจะเป็นสี่ตัวแล้วแต่เฮาสิตัดเอา
จำพ่อได้ไหมพ่อมานี่
จำเลย
จ้า
จำได้ ยกมือขึ้นมาไหมนี่ มันมีห้านิ้วนะ
ค่ะปู่
อืมเบื้องนั้นยกมา
ยกหมดเลยนะ
อืมเอาลงเบื้องนั้น
อันนี้
เอาแต่เบื้องเดียว
เรื่องเดียว
มาหลายหนเนาะ
ตัวเลยปู่ฤาษี
ปู่ขอเป็นตัวตรงเลยจ้าพ่อ
คือให้ปริศนาเนาะปู
เป็นตัวโลด
เพราะเป็นโตโลด
ลูกหลานมีแต่ผู้ปึกปึกแม่พ่อปู่
บอกเป็นตัวโลด
นิมนต์ปู่เขียนให้เลยจ้ะ
เป็นโต บ่ให้อันมันเป็นอันนี้ดอก
บ่อย่าใบพ่อปู่เขาขอตัวตรงเลยจ้ะเพราะว่าลูกหลาน
งวดที่ห้านี่สามจะให้จะเขียนให้
ค่ะ
งวดนี้ไม่เขียนให้
อ๋อ
งวดนี้จะให้ธรรมดา
จ้ะ
อันเก่าห้าศูนย์สองสี่สอง
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่สอง
ห้าศูนย์สี่สอง
นั่นละ
ห้าศูนย์สี่สอง
เอาแต่คิดเอา
ชัดเจนเลยค่ะ
ถ้าถ้าจะบอกสามนี่ไม่ได้
อืมนั่นอีพ่อเราเขียนแล้ว
ผม ที่อยู่คู่ตรงนี้
ห้าศูนย์สี่สองเขียนเอาจดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
ตัดมาเนาะค่ะท่านผู้ชมห้าศูนย์สี่สองไปตัดเอานะคะ
นั่นแหละ อืม เข้าใจดี ทุกคนมาวันนี้ ข้าให้สร้าง ให้มันเสร็จทุกอย่างเลยอยู่ที่นี่
ลงนี่นะ
ถ้ามาวันนี้มาด้วยความ คิดฮอดคิดถึง องค์ท่าน ที่ท่านนั่งอยู่โน่น คิดฮอดคิดถึง
ฤาษี ขอให้ท่านมีความสุขเด้อ
อยู่แก่ท่านเจ้ามันคือว่า บาเจ็บโค อันนี้ก็ห้าศูนย์สี่สอง
เอาจับ
นั่น สุดท้าย ครั้งที่สามข้าจะให้สามตัวแล้วก็ เอาเลยแค่นั้นแล้วก็จบ ข้าไม่ให้อีก ในระยะปีนี้ ปีต่อไปเพิ่งเอาใหม่ ถ้าไม่ไม่มาบ่อย ถ้าจะมานานๆมาที ถ้าพอ องค์ท่านท่านเรียกข้ามา ข้าอยู่ไม่ได้นอนไม่หลับ เป็นโรคอะไรก็ช่างไม่ไม่ใช่ว่า โรคต้องไปหา องค์ท่านวันนี้ น้องชายก็มา โทรมาก็ไปไปหาพ่อเรา มันนี่เฉพาะมาหาพ่อแล้วก็ไม่นานก็กลับ กลับที่เดิม แต่เรื่องลาภลอย ทรัพย์สิน ห้าศูนย์สี่สอง
ห้าศูนย์สี่สองนะครับ
คิดเอา
ห้าศูนย์สี่สอง
ล่างบนก็อยู่นะ
แคปไว้จดไว้เด้อค่ะเด้อห้าศูนย์สี่สองนะคะ งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
วันที่หกข้างหน้าให้ให้สามตัวแล้วก็จบ
โอ้
ครับอืม
วันที่สิบหกพฤษภาปูสิให้สามตัว
จบ
แล้วก็จบว่าสั่นค่ะท่านผู้ชม
ปีนี้ ปีหน้านู่นปีใหม่ ให้สร้างให้ช่วยสร้าง องค์ท่านให้เสร็จนะ
ครับ
ร่ำรวยมาอย่าไปที่อื่น
ผู้ใดคนใด
ให้ถือศีลห้าทุกๆคนให้ได้ เว้นแต่ละวัน ธรรมดา ถ้าไม่พูดมากแค่นี้นะ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ทางกรเนี่ยคือมาเข้าใจ
ผมเข้าใจแต่ผมบ่ซื้อครับ
เออ
เพราะผมยังให้ศีลห้า
ข้ามข้ามก็ไม่เชื่อ บอกให้เขาซื้อ ว่าลิศถือคนละ
สาธุน้ำเขาครับคนที่ถือ
แต่เขาจะมาอยู่ มันคานี่เขาเขากลัว อืม
โลก
ลูกหลานเหมือนกันอยู่
โลกห้ากล้องก็ติ
โลห้ากอมปูแล้ว
โลกห้ากล้องนะคะ
แล้วก็นิคม
พวกเขาเอิ้นโควิดปูเอิ้นโรคห้ากอม
ภูฟานจางข้อ กบปลาซิวเต่างอย
รู้จักมือครับ
เออ
เอาการไปเหมือนแล้วครับ
อืมนั่นแหละให้ให้คิดตัวนี้นานๆทีมาก็ให้ดังโป้งสักหน่อยเด้อ
คุยเสร็จหรือยัง คุยเสร็จยัง
นั่นนะก็เยอะจัง
เชิญไปพักผ่อนได้ถ้าเสร็จพิธีแล้ว อายุมากแล้ว
อายุมากแล้ว
ฉะนั้นจบ
อ่ะโอ้ยยังยังคนสวย
อืม
สวยตลอดว่ะปู่สวยตลอดนั่นวะ
ใจของคนสวย
อันนี้ขึ้นไปลูก
ครับ ปูไปแล้วนะครับ
ปูไปแล้วนะคะท่านผู้ชมห้าศูนย์สี่สองเด้อค่ะ
ห้าศูนย์สี่ครับ
ตัวใดบ่มีค่าก็ออกโอ้ยพ่อเราเคยสังเกต
ครับเป็นง่าย
งวดก้อนนี่เพิ่นให้หยังล่ะพ่อ
ๆหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ตัวใดบ่มีค่า
เออหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์เอาศูนย์ออก
อืม
ศูนย์บ่มีค่า
เอามามุมทาง ปูใหญ่ปูขาวเฮานะครับ ขออนุญาตหน่อยเด้อปูลูกหลานขอไปเบิ่งไกลๆเนี่ย
เป็นบูบบ้าบูบบ้า เนาะ อืม
กล้องอยาบางมานี่
เดี๋ยว ไว้บ่จะเอื้อยให้
ไว้ให้นะครับ มามุมนี้
ศูนย์กับหนึ่งห้ากับเจ็ดหกเลยเนาะ
ค่ะ
ชัดเจนแล้ว บ่ต้องพากันคิดให้ปวดหัวปูแปรให้พร้อม
มึงว่าเลขอีหยังอีกาละแม่ มึงว่าเลขอีหยังเนี่ย
หมดแต่น้อยเปลี่ยนชื่อ
ตัวเทิงนี่บ่ปู
ตัวกลางๆเนี่ยกูให้มึงเบิ่งตัวกลางๆเนี่ย
ตัว
มีขอดตัวมีขอด
มึงเบิ่งจับหนังสือไทย ฮะ
เลขที่ปูด้วยนะลีลาเลย
เลขนี่ละเลขของสีสุโธล่ะเนี่ยสีสีสุโธโดยตรงล่ะ นี่
อืม
ภาษาขอม
ตอนพ่อปูจังหวะแม่นแล้ว
เพิ่นก็ยังมีส่วนผสมให้ชัดเจนอยู่เจ็ดก็เป็น เจ็ดศูนย์ก็เป็น ศูนย์สี่ก็เป็นสี่อยู่นั่นน่ะ
เลขเจ็ดมันก็คือนาคเนาะ เจ็ดพ่อปูเฮ็ดคือนาค
ขึ้นลงบ่จ้าว่าสั่นแล้วแต่เด้อค่ะ
เลขกูเคยขึ้นเคยลงงวดนี่กูบอกว่าบ่ขึ้นบ่ลงเอามึนๆมันโลดกูมั่น
บ่ขึ้นบ่ลงนะคะ เลขปูตรงๆเลยนะคะ
บ่ให้ขึ้นให้ลงอีกแล้ว
ค่ะ แต่ว่ากลับเด้อปู
อันกราฟนี่มันแล้วแต่สิเฮ็ดเอาบ่อยู่นำ
อ่า
ถามว่าตรงให้ตรง ตรงแล้วให้หกเจ็ดลาง งวดนี่
หกเจ็ดล่าง
บนเจ็ด สี่ศูนย์
สาธุ
แจ้งได้ล่ะ ถ้าเลขฤาษีออกเคลื่อนกับกูดิจุกนงได้แล้ว
สาธุเนาะปูสาธุสาธุเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งห้ากับเจ็ด
บาทก็พอนั่นแหละเด็
หกนะคะ
ใส่ใบเรียกฤาษีเมื่อกี้นี่
อันใบใหญ่บ่
เนาะเบิ่งเขียนให้เบิ่งเลขฤาษีเพิ่นเอามาประกาศไม่
เอาว่างไว้น้ำว่างไว้น้ำกันนี่เนี่ย นะครับว่างไว้น้ำกันเออ
เออนั่นล่ะเลขฤาษีเพิ่น
ครับอ๋อเรียกฤาษี ฤาฤาษีหยังก่อนละปูฤาษีซื้อเล่า
ฤาษีเกตเจ๊เกตมณี
ห้าสี่ศูนย์คือเลข
เกตมณีคำสะโนด
ฤาษีเกตมณี
ครับ
เลขฤาษีเกตมณีนี่หาศูนย์กับสี่สองนะคะ ของปูขาวเฮานี่ก็เจ็ดสี่ศูนย์กับหนึ่งห้ากับเจ็ดหกนะคะบ่ขึ้นบ่ลงเลขปูตรงๆโลด
เอามึนเลยงวดนี่
เข้าใจไปหมด คือนั่งเป็นไข่
เอาให้มึนไปเลย
บ่ต่างกันดอกนี่เรียงกันนี่
อืม
อ่ามาตัวนี้มันก็มาคุยกันทั้งสอง นัดมา
ไป
เอาไป ภาพบ่ชัดปานใด
ตี
เก็ดเลย
เขียนมองได้เนาะบาด
มึงเบิ่งดูนี่อ่ะบัวออกก้อนตัวนี้อันเลขอีหยังนี่
สำคัญนะคะ
อ่ะพันไม่ยิ่งกะน้ำซี
โดนมากองแล้วหมดแล้ว
คือแค่แค่ละบัดนี้
แค่งวดนี้สิค่ะ
เลขหยังเนี่ยมึงว่าเบิ่งดีๆ คือออ่างนี่บ่แม่นบ่
เลขปูมันนี่ใจมาก
กันพ่อปู่บ่แปลลูกลูกก็สิตีได้หกคนแล้ว
หกบาทมึงมันเป็นตัวจังซี่
พร้อมตัวพร้อม
ลูกบ่รู้เนาะ
คันหกนี่มันบ่กอดเงิน
เป็นเป็นเลขที่
มันสิจอดกัน
เนี่ยหกมันสิมาคล้ายๆคือตัวนี้นี่ มึงเบิ่งดีๆ มึงมีตาเบิ่งบ่
ตัวนั้นลูกเห็นอยู่ปู่
หกบ่เนี่ย
หกจ้ะ
อ่ามึงจะแปลเป็นเก้าก็ได้เนี่ยหก
เจ็ดหก
มึงเบิ่งตัวนี้มันคือหมองไหน
เจ็ดหกเจ็ดเก้าก็ได้
มึงจะกูเขียนตัวไงมึงเบิ่งบ่อีปึกมา
ศูนย์คักละปู
ตึงๆเลยปู่บัดนี้
เราศูนย์นี่ย้อนว่าลูก
คักๆโลด
นะคะ
ลูกเอาบ่ได้จัก
มึงเบิ่งดูนั่น
ถ้าบ่หมด
เลขสี่
สี่
นั่น
เลขสี่
มึงเบิ่งมันดีๆนั่น
จ้ะ
หกมันบ่ขอดแบบนี้ มึงอย่าปึก มันจะได้ยังไงกันปึกปานนี่
เลขหกมันเป็นจังซี่เด้อ
มือมึงยาวบ่หกอ่ะ เอาหกไทยเอาหกหยังหกไทยมันก็จังสี่บ่แม่นบ่จังสี่บ่แม่นจี
จ้ะ
ครับ
หกอาราบิดมันก็สิจังสี่ตัวนี้นั่น
ค่ะ
ฮะมึงเอาจังไหนมาปึกแท้
อยู่ปู่
นี่ศูนย์แท้ละหมดเลย
ปู่ให้คักเราบัดนี้
เบิ่งโลดปู
มึงเบิ่งดูนั่นกับตัวกูให้มึงเบิ่งนี่ นี่
ปูเอาเอาเอาบัดนี้
มันหนึ่งฉันใช้เฮาเขียนเนี่ยมันจะเป็นตัวจังซี่เนี่ยคนคนยุคใหม่น่ะอืมแม่นว่า
จ้ะแม่น
เข้าใจไหมบาดนี่
สี่
คนโบราณมันเขียนเป็นจังสั้นมือที่เอาคืออ้ออ่างอย่างนี้ก็ได้นี่เนี่ยเห็นว่าล่ะ
แมนความปูว่า
มือเบิกเนี่ยมันก็ตัวเดียวกันตัวนั้น
แม่นบ่
หกมันก็บอกหกไทยหกอาราบิกมันก็บอกเบิด
ได้คักละปู่ปู่
บ่ได้มันเห็นอยู่ตัวปลากล้วยมองลี่
มึงแจ้งไปนั่นน่ะ
แยกแล้วปู่
มองลี่
เอาได้แท้ละปู่บัดนี้
อ้าวกูก็ให้มึงแท้ๆนี่บ่ได้เล่นหัวน้อยน้ำปกสูงจักเทือนี่ล่ะ
จ้า
กูก็ให้ศูนย์หกหกตัวหลังน่ะรถเนี่ยกูว่าน่ะนะอย่าปึกเอาตรงไหล
เอาแล้วปู่เนาะ
มันก็เป็นหาบ่ละรถลงไปนั่นเขาก็ถือกันก็ถือจะมึงตัวมันปึก
แม่นอยู่ปู่
คันคันเขาให้เจ็ดแปดก็บ่เอากัน โทษกูทำไม
ไม่ได้โทษปู่ล่ะ
บ่เป็นเลขบ่ถือนี่เลข ทุกงวดทุกงวดแต่สูก็บ่มีสติพ่อ
เอาบ่ได้แต่
มันมีสติมันได้เงินทุกงวด บักฝรั่งอุบลมันยังซื้อหาหกหกหกแม่มหอบเอาเฉยพุ่น
เราอยู่สี่ใบหาหกเราเอาหมดก่อน
ถ้าเข้าใจ แต่อีพูดมาเว้าอยู่มองโต นี่ก็ว่าลดแต้มหนึ่งได้เลขพอเคยเป็นมันก็ว่า ก็ถูกตัวแล้ว
ค่ะ
อีพูดใส่บ้านนะเว้าอยู่น่ะมื้อนั้น
เราก็คิด
ศูนย์หกหกกันเนี่ยมันก็ มันใส่
เขียนให้ลูก เพราะว่าให้ว่านั่นกับตัวใดที่ปูว่า
ได้ไรแล้วก็
อันของกูฤาษีตาอูบมึงเห็น
บ่ถือ บ่ซื้อตัวมันถือ
ตัดออกสิ
เนี่ย
บ่ลง ครับพี่น้อง
เพราะเขาก็คือว่า
เจ็ดสี่ศูนย์กับหนึ่งห้ากับเจ็ดหกนี่แม่นเลขปู เลขน้ำตาเทียน
ปู่ฤาษีนะครับ
ปูแปลให้พร้อม
อันผมพูดกูแล้วที่ หาซะ
ปูแล้วน้ำเจ้าของหา
เออ
ปู่ย่าน
หาเลย
ปู่ย่านเผาตัวนี้
นี่นะคะ ปูปูเขียนให้ทุกคน ปูสีเขียนปีเลขให้ทุกคนที่มา ที่มาในมือนี่นะคะให้เป็นตัวเดียวกันคือกัน เอ้ย ค่ะ อยากมาก็มาบ่ได้ถ้าเบิ้งอยู่นี่ล่ะพี่น้องเบิ้งอยู่ ในไลฟ์สดอยู่ในคลิป ทางช่อง
ชัดว่าทุกคน
พี่น้องเอ้ยนี่เด้อปู่เฮาเขียนให้แล้วครับ นี่ครับ
จับภาพใกล้ๆแน่ว่าสั่น เอาจ้า สา ธุ ค่ะ ปูเขียนให้คือกัน
ปู่เขียนให้คือกันเมื่อนะครับ
นี่นะคะ
นั่นของฤาษีเพิ่นเขียนเอาเองเด้อ อย่าให้ยุงน้ำ
เริ่มแต่ซื้อฤาษีเล่านั่นผมมีแต่เริ่ม
อันว่าเลขออกของปู่ฤาษีก็
ปูฤาษีอัน ตาทิพย์แม่นบ่
ปู่ฤาษีเกตมานี่
เกตมานี่
ชื่อเพิ่นเกตเตาง่อย
เออนี่ไง
โอ้ย
สีเตาง่อย
เตาง่อย
หลายเด้อด้านคุณม่วนว่าไง
คอยทั้งเอิ้นตาทิพย์ทั้งเอิ้น
ชื่อเพิ่นเนี่ย
โอ้
อืม
บนราชธานีบน
วาริชภูมิราชบดีสุภูมิกับทั้งสกลนคร
ตะกนตะกน โอเคค่ะ ขอโชคลาภใช่ไหมจ๊ะ
ว่าดิจะพูดมีเรื่องสกลนคร
ครับนี่เด้อครับ พี่น้อง
ปากกาเลยจ้า ค่ะ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ เลขล่างเจ็ดหกหนึ่งห้า ค่ะ
เอา เอาเลขที่ปู่ฤาษีลงไปให้เพิ่นนำ
ปู่ฤาษีห้าศูนย์สี่สองจ้ะ ค่ะเบิ้งได้คลิปเอาได้ได้แม่คลิป ของ โอเคจ้ะ
ไอ้สดเบิ่งเด้อจ้า
จ้า
เป็นใจเครียดที่นี่หน่อยเลขได้เงินบ่ได้
ก็ลูกเลย
ได้จักบาทฤาษีลูก
บ่ได้บ่บ่เอาเลย
บ่ได้ซื้อน้ำเขาบอก บอกเขาคือบอกเขาถือ
เป็นผู้นั่งแล้วบ่ถือ
อันนี้แล้วพอดีใจน้ำจะชู้เข้าใจขอน กูเป็นพ่อชูชู้กูสิกูก็สิเข้าใจกันคำเว้ากู
แต่ว่ายุทธานนี่เฮาสิเลี้ยงจังได๋น้อ
เพิ่นเลี้ยงให้แล้วเจ้าไปเลี้ยง
ไปจังสั่นละจ้ะ
เจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็เจ็ดหกเดี๋ยวเด้อให้พี่น้องได้เบิ่งในถาดบัดนี้
คันเจ้าคันเจ้าปีนตัวนั้นขึ้นสิเปลี่ยนทันทีเลยเลย
บ่
ดิ้นตัวกลางเปลี่ยนเลยดิ้น
แต่ว่าปู
คันจะปีนตัวกลาง
ตอนนั้นปูกับว่าหกกับเก้าเด้อก็ระวังน้ำเนี่ย
เจ็ดหก เจ็ด เก้า
ถ้าเปลี่ยน ขึ้นมาจังซี่คันหมุนมาจังซี่นี่เปลี่ยนปั๊บเลยดิน่ะ
อืม
ถ้าเฮาหมุนขึ้นมาจังซี่เปลี่ยนปั๊บเลยดิ
เปลี่ยนปรับเอาเจ้าไว้คือเก่าดู
คัน ถ้าเอามาจัง
เอาถือกันเลขออกแปดเจ็ดละ ไหนอีก นะกูว่าให้ คนเขา เขายังลัง มาอยู่บ่
เอื่นมาแล้ว ก็ปิด
จังซี่ อืม
ว่า